Hello สวัสดีครับ เจอกับครูพัฒน์เหมือนเดิมนะครับ วันนี้นะครับครูพัฒน์จะมาทบทวนนะครับ เรื่อง Preposition of place นะครับ ซึ่งเราจะมารีวิวกันนะครับ การใช้คำบุพบทในการบอกสถานที่นะครับ นักเรียนคุ้นใช่ไหมครับ เพราะว่าเราเคยเรียนกันไปแล้วจำได้หรือเปล่าเอ่ย อย่าให้เสียเวลาเลยนะครับ เรารีบไปทบทวนกันเลยดีกว่า พร้อมแล้วไปกันเลย Review Preposition of place เรามาดูนะครับว่า Preposition of place นั้นคืออะไร Preposition of place คือคำบุพบทที่ใช้บอกสถานที่ โดยจะมีด้วยกันทั้งหมด 3 คำนะครับ คือคำว่า at on และ in เดี๋ยวเราจะมาทบทวนนะครับคำแรกนะครับ at กันก่อน การใช้ at at แปลว่าที่ เรามาดูการใช้คำว่า at นะครับ แบบที่ 1 กันครับ ใช้ระบุสถานที่เจาะจง จากภาพนะครับ เห็นโรงเรียน ฉะนั้นนะครับ จะบอกว่าอยู่ที่โรงเรียนเราจะใช้คำว่า at school ที่โรงเรียน ตัวอย่างที่ 2 นะครับ ระบุสถานที่เจาะจง ในภาพคือคุณหมอและคุณพยาบาลแน่นอนครับ อยู่ที่โรงพยาบาล ใช้คำว่า at hospital ที่โรงพยาบาล ตัวอย่างที่ 3 ครับ ระบุสถานที่เจาะจง ในภาพคือบ้าน เราจะบอกว่าอยู่ที่บ้านใช้คำว่า at home ที่บ้าน ต่อมาครับ อยู่ที่บ้านแล้ว อยากจะบอกบ้านเลขที่ด้วยครับ เผื่อมีคนมาหานะครับ จะได้มาหาเราถูก ในภาพนะครับ คือบ้านเลขที่ 25/6 นะครับ พูดได้ว่า at 25/6 ที่บ้านเลขที่ 25/6 ตัวอย่างระบุสถานที่เจาะจงอันนี้ครับ ร้านร้านนี้ครับ จะเน้นการสั่งเครื่องดื่มเป็นพิเศษ แต่เราก็สั่งอาหารได้ด้วยเช่นเดียวกัน คือร้านกาแฟ และหลายคนนั้นก็จะไปนั่งพักผ่อนใช่ไหมครับ เวลาสั่งเครื่องดื่ม เราพูดได้ว่า at the cafe ที่ร้านขายเครื่องดื่มและอาหาร ตัวอย่างประโยคครับ จากภาพนี้ครับคือโรงเรียนนะครับ เด็กๆไปโรงเรียน ในภาพเจอเพื่อนนะครับ ตัวอย่างประโยคนี้นะครับ I see John at school ฉันเห็นจอห์นที่โรงเรียน ตัวอย่างประโยคที่ 2 ครับ ในภาพนะครับเป็นเด็กผู้ชายทำการบ้าน He does his homework at home เขาทำการบ้านของเขาที่บ้าน ตัวอย่างประโยคอันนี้นะครับ เวลาที่เราสั่งของนะครับ แน่นอนครับ ต้องบอกบ้านเลขที่ใช่ไหมครับ ถึงจะมาส่งถูก สมมุตินะครับว่าเป็นบ้านเลขที่ 45/2 She lives at 45/2 เธออยู่บ้านเลขที่ 45/2 เรามาดูการใช้ in กันนะครับ โดยคำว่า in นั้นแปลว่า ใน ตัวอย่างการใช้ in นะครับ แบบที่ 1 ครับ ใช้กับชื่อเมือง เช่น in พัทยา ในพัทยา ตัวอย่างต่อมาครับ ชื่อประเทศ จากภาพนะครับ เห็นได้ชัดเจนเลยใช่ไหมครับว่าคือประเทศไทย ใช้ in Thailand ในไทย ตัวอย่างชื่อประเทศครับ ประเทศนี้เป็นประเทศยอดนิยมสำหรับคนไทยมาก ๆ เลยคือ ประเทศญี่ปุ่น in Japan ในญี่ปุ่น ต่อมานะครับ การใช้ in กับห้องนะครับ ในภาพนะครับคือห้องนอน in the bedroom ในห้องนอน ภาพต่อมาครับ เด็กนะครับช่วยคุณแม่ทำอาหาร แน่นอนครับทำอาหารทำในห้องครัวนะครับ ห้องครัวเราใช้คำว่า kitchen พูดได้ว่า in the kitchen ในห้องครัว ต่อมานะครับ การใช้ in กับสิ่งของที่มีพื้นที่ว่างอยู่ภายใน นักเรียนจะเห็นว่ากระเป๋านักเรียนที่สะพายมาโรงเรียนนะครับ เราก็ใส่ของไว้ข้างในใช่ไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นสมุดหนังสือหรืออุปกรณ์เครื่องเขียนต่างๆนะครับ ทุกอย่างอยู่ในกระเป๋า คือคำว่า in the bag ในกระเป๋า ตัวอย่างของสิ่งของที่มีพื้นที่ว่างอยู่ภายใน ในภาพนะครับ แจกันมีดอกไม้ เราพูดได้ว่า in the vase ในแจกัน ต่อมานะครับ เป็นพื้นที่กว้างๆครับ อยู่ในชนบท เราพูดนะครับโดยใช้ in in the countryside ในชนบท ตัวอย่างประโยคครับ ในภาพเห็นน้องเหมียว แมวนั่นเอง อยู่ในกระเป๋า เราจะพูดเป็นประโยคว่าแมวอยู่ในกระเป๋าพูดได้ว่า The cat is in a bag แมวอยู่ในกระเป๋า ตัวอย่างประโยคต่อมาครับ เราเห็นดอกไม้หลายดอกอยู่ในแจกัน พูดเป็นภาษาอังกฤษนะครับ พูดได้ว่า There are flowers in the vase มีดอกไม้หลายดอกอยู่ในแจกัน ตัวอย่างประโยคอันนี้นะครับ ถ้าเราจำตัวอย่างได้ เป็นภาพของลูกช่วยคุณแม่ทำอาหารใช่ไหมครับ จะบอกว่าทั้งคู่อยู่ในห้องครัวนะครับ เราพูดได้ว่า They are in the kitchen พวกเขาอยู่ในห้องครัว ต่อมาครับ ตัวอย่างสุดท้ายในการใช้คำบุพบทบอกสถานที่คือคำว่า on on แปลว่าบน ตัวอย่างการใช้คำว่า on นะครับ ตัวอย่างแรกนะครับ ใช้กับถนนหรือชื่อถนนนะครับ เช่น on วิภาวดีรังสิต Road บนถนนวิภาวดีรังสิต ตัวอย่างที่สองครับ ถนนสายไหมครับ on สายไหม Road บนถนนสายไหม ตัวอย่างต่อมานะครับ ใช้กับยานพาหนะ ในภาพนะครับคือรถโดยสาร เราใช้คำว่า on นะครับ on a bus บนรถโดยสาร ยานพาหนะนะครับที่เราใช้ในการเดินทางอย่างเช่น รถไฟนะครับ ใช้ on เช่นเดียวกันนะครับ on the train บนรถไฟ ยานพาหนะนะครับ ยกเว้น car ใช้ in in a car ความหมายเหมือนกันนะครับ เวลาเราพูดว่าตอนนี้อยู่ที่ไหนเนี่ย เราบอกไปว่า ตอนนี้อยู่บนรถ ความหมายเหมือนกันนะครับ คือบนรถยนต์ แต่ถ้าเป็น car car นะครับ เราใช้คำว่า in a car ต่อมาครับบนหลังสัตว์ เช่น ขี่ม้านะครับ on a horse บนหลังม้า การใช้คำว่า on นะครับ เราใช้กับที่ที่มีพื้นผิวให้วางของข้างบนได้นะครับ หรือที่เป็นพื้นผิว ในภาพนะครับ เราเห็นแจกันอยู่บนโต๊ะใช่ไหมครับ แน่นอนครับ เราก็ใช้คำแปลนะครับ เหมือนกับภาษาไทยได้เลย คือคำว่า on a table บนโต๊ะ ตัวอย่างต่อมานะครับ เห็นภาพของแมวหลายตัวอยู่บนโซฟา เราสามารถแปลนะครับเป็นไทยนะครับ และก็ใช้คำที่มีความหมายเดียวกันเลยนะครับ คือคำว่าบน on a sofa บนโซฟา ต่อมาครับ ตามกำแพงครับ หรือฝาผนังนะครับ ในภาพเนี่ยเป็นรูปใช่ไหมครับ ติดฝาผนัง เราก็ใช้คำนี้ครับ คือ on a wall บนฝาผนัง แต่ในกรณีของคำว่าฟาร์มนะครับ แม้ว่าในภาษาไทยเนี่ยเราพูดว่าเราอยู่ในฟาร์ม แต่วิธีใช้นะครับ ต้องใช้คำว่า on เพราะเขาถือว่าฟาร์มเนี่ยครับมีสิ่งก่อสร้าง ต้นไม้ พืช สัตว์อยู่บนพื้นผิว เราจะใช้คำนี้ครับ on the farm ในฟาร์ม ตัวอย่างประโยคครับ เราเห็นรูปภาพติดบนฝาผนัง เราใช้คำว่า on ถ้าเป็นประโยคเต็มพูดได้ว่า The picture is on the wall รูปภาพอยู่บนฝาผนัง ตัวอย่างที่สองครับ มีหนังสือหลายเล่มอยู่บนโต๊ะ แน่นอนครับ เราใช้คำว่า on There are books on the table มีหนังสือหลายเล่มอยู่บนโต๊ะ ตัวอย่างประโยคภาพนี้ครับ เด็กผู้ชายอยู่บนหลังม้า แน่นอนครับเราใช้คำว่า on. He is on a horse. เขาอยู่บนหลังม้า หลังจากที่เรารีวิว Preposition of place ไปด้วยกันทั้งหมด 3 คำเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาทำแบบฝึกหัดไปพร้อมๆกันดีกว่าครับ เพื่อเป็นการทบทวนและได้ฝึกฝนนะครับ การใช้ทั้ง at on และ in ไปด้วยกัน โดยโจทย์ให้มาว่าจงเติม at on และ in ข้อที่ 1 นะครับ ประโยคให้มาว่า I live จุดจุด Thailand ฉันอาศัย จุดจุดประเทศไทย at on หรือ in ถูกต้องครับ ใช้คำว่า in. I live in Thailand ฉันอาศัยอยู่ในประเทศไทย เป็นไงบ้างครับ ข้อแรกถูกกันไหมเอ่ย ครูรู้เราตอบได้กันแน่นอนครับ เก่งมากครับ ข้อที่ 2 ครับ My house is จุดจุดจุดสายไหม Road บ้านของฉันอยู่จุดจุดจุดถนนสายไหม ชื่อถนนใช้ on. My house is on สายไหม Road บ้านของฉันอยู่บนถนนสายไหม เก่งมากครับ รู้ว่าตอบถูกกัน ข้อที่ 3 ครับ The children live จุดจุด the countryside นักเรียนจำได้ไหมครับว่าเราต้องใช้คำว่า at on หรือ in ครับนำหน้าคำว่า the countryside ถ้าเป็นพื้นที่กว้างๆ เราใช้คำว่า in นะครับ The children live in the countryside เด็กๆอาศัยอยู่ในชนบท ข้อที่ 4 นะครับ A picture is จุดจุด the wall คุ้นไหมครับประโยคนี้เหมือนในตัวอย่างที่ยกมาให้เลย รูปภาพอยู่บนฝาผนัง และเราใช้คำว่า at on หรือ in ล่ะครับ ใช้คำว่า on. A picture is on the wall. รูปภาพอยู่บนฝาผนัง ข้อที่ 5 ครับ His uncle is จุดจุด the kitchen. ถ้าเป็นห้องนะครับ เราใช้อะไรครับจำได้ไหมเอ่ย อย่างห้องนอนก็ใช้คำว่าอะไรครับ In the bedroom ฉะนั้นห้องครัวก็ไม่ต่างกันนะครับ ใช้คำว่า in เหมือนกัน His uncle is in the kitchen. คุณลุงของเขาอยู่ในห้องครัว ข้อที่ 6 ครับ She lives จุดจุด 24/5 การใช้คำบุพบทนำหน้าบ้านเลขที่ครับ เราใช้คำว่า at. She lives at 24/5 เธออาศัยอยู่ที่บ้านเลขที่ 24/5 ข้อที่ 7 ครับ A dog is จุดจุด the table.
ถ้าเป็นโต๊ะนะครับ มีสิ่งของอยู่บนโต๊ะ แน่นอนครับ เราแปลเหมือนกับภาษาไทยเลย เราใช้คำว่า on ถูกต้องครับ A dog is on the table. สุนัขอยู่บนโต๊ะ ข้อที่ 8 ครับ They are จุดจุด the train. พวกเขาอยู่จุดจุดจุดรถไฟ ยานพาหนะครับ ถ้าเป็นรถไฟเราใช้ on. They are on the train. พวกเขาอยู่บนรถไฟ ข้อที่ 9 ครับ There is a cow จุดจุด the farm. มีแม่วัวครับ หรือวัวตัวเมียนะครับ อยู่ในฟาร์ม ครูพัฒน์แปลเป็นไทยมาให้นักเรียนแล้วใช่ไหมครับว่า มีแม่วัวหนึ่งตัวอยู่ในฟาร์ม แต่ในภาษาอังกฤษนะครับ เราจะไม่ได้แปลตรงๆอย่างนี้นะครับ เราใช้คำว่าอะไรรู้ไหมเอ่ยคำว่า on นะครับ เพราะเขาถือว่าฟาร์มเนี่ยครับ มีสิ่งก่อสร้างนะครับ เกิดขึ้นมามีพืชและมีสัตว์อาศัยอยู่บนพื้นผิวนะครับ เลยใช้คำว่า on นะครับ There is a cow on the farm. มีวัวหนึ่งตัวอยู่ในฟาร์ม ข้อที่ 10 นะครับ A ruler is จุดจุด the bag. ไม้บรรทัดอยู่ในกระเป๋า จะแปลตรงตัว หรือจะลวงคำตอบเหมือนข้อเมื่อกี้นี้นะ ถ้าเราจำในตัวอย่างได้ใช่ไหมครับ ที่ครูพัฒน์ยกมาว่ามีแมวอยู่ในกระเป๋าเนี่ย ครูพัฒน์ใช้ประโยคว่าอะไรเอ่ยจำได้ใช่ไหม ฉะนั้นนะครับ เราต้องใช้คำว่าอะไรครับ เหมือนกันเลย ในกระเป๋า in. A ruler is in the bag. ไม้บรรทัดอยู่ในกระเป๋า เป็นยังไงบ้างครับ แบบฝึกหัดทั้งหมด 10 ข้อที่เราทำไปพร้อมๆกัน นักเรียนหลายคนอาจจะคุ้นนะครับในคำถาม เพราะว่าครูพัฒน์ก็ดึงมาจากต้นคลิปนะครับ ที่ครูพัฒน์เนี่ยได้รีวิวไป ซึ่งครูพัฒน์มั่นใจว่านักเรียนหลายคนทำถูกกันหลายข้อนะครับ และขอปรบมือให้กับนักเรียนที่ทำถูกหมดเลยทั้ง 10 ข้อนะครับ ฝากทิ้งท้ายนะครับ นักเรียนสามารถศึกษาเพิ่มเติมได้จากหนังสือ English Exercise หน้า 45 ถึงหน้า 50 หรือจากใบความรู้รหัส 271 รหัสเรียนวิชานี้ไม่มีการบ้านนะครับ ให้นักเรียนทบทวนเนื้อหาที่ได้เรียนมา
สำหรับการรีวิว Preposition of Place จบลงเพียงเท่านี้นะครับ นักเรียนคนไหนยังไม่เข้าใจอย่าลืมนะครับ ไปดาวน์โหลดใบความรู้นะครับ มาอ่านศึกษาเพิ่มเติมได้ด้วยเช่นเดียวกันสำหรับวันนี้นะครับ ครูพัฒน์ขอตัวไปก่อนนะครับ ทุกคนโชคดีครับ บ๊ายบาย